สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาเรียนรู้ดู เส้นชีวิตอายุสั้นที่บอกแนวว่ามีโอกาสที่จะอายุสั้นนะครับ ที่ว่าโอกาสในลักษณะว่าอายุจะไม่ยืนยาวเนี่ยก็คือหนึ่งดูที่แนวเส้นชีวิตก่อน เส้นชีวิตจะเป็นเส้นที่สั้นด้วยและก็เกิดจากตำแหน่งที่อยู่อาณาเขตของเนินอังคารต่ำนะครับ มันเป็นเรื่องของอารมณ์เนินราหูด้วยเส้นเนิน ด้วยส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของเนินเข้าตำแหน่งเนินราหูด้วยก็คืออังคารต่ำตัวนี้ และแนวทางของเส้นชีวิตจะมักจะเป็นเส้นชำรุด หรือเป็นลักษณะเส้นคล้ำๆก็ได้นะเป็นเส้นคล้ำๆหลุมๆเส้นหนาๆคือเส้นชีวิตเนี่ยจะเป็นเส้นค่อนข้างจะดูหนาๆใหญ่ๆคือชีวิตมันต้องสู้มันต้องใช้แรงเยอะมันเลยหนามันเลยเครียดปลายเส้นชีวิตจะแตกเป็นง่ามสักหน่อยหนึ่งนะครับคือการสิ้นสุดของอายุ จุดที่สองก็คือเส้นวาสนาจะไม่เป็นเส้นที่สม่ำเสมอกันเท่าไหร่ด้วย ต้นเส้นจะบาง ปลายกลางขึ้นมาจะดูหนาๆใหญ่ๆมันคือความลำบากการกินการอยู่ชีวิตก็ลำบาก ถ้าวาสนาสั้นเส้นชีวิตสั้นเส้นชีวิตหนาดำชำรุดคล้ำพวกนี้นะครับ มีทั้งความเครียดสะสมมีทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่แอบแฝง การกินอยู่ก็ลำบากกินอาหารไม่ครบห้าหมู่สักมื้อ ดิ้นรนชีวิตลำบากเนี่ยมันเลยเข้าข่ายอยู่ว่า เข้าข่ายที่ว่าจะอายุไม่ยืนจะอายุสั้นหนึ่งประเด็นแล้ว และจุดที่สองที่บอกว่าดูที่เส้นวาสนาคือมันสั้นหมายถึงว่าการอยู่การกินการหาเงินก็ลำบากงานใช้แรงเงินก็น้อยเนี่ยไอตัวแนวทางของวาสนาเนี่ยนะครับ ทำอะไรก็ทำตามอารมณ์ตามรู้สึกตามใจของตัวเองเมื่อเส้นหัวใจมันก็ยังบกสั้นเข้าไปอีก คือที่เห็นมามือลักษณะเส้นชีวิตสั้น วาสนาสั้นมือจะดูค่อนข้างจะมีเส้นสักๆถ้าเป็นผู้ชายนะมักจะชอบดื่มเหล้ากินเหล้าซะเยอะนะครับ นั่นแหละประเด็นมันเลยอายุเลยจะไม่ค่อยยืนยาวเลยว่าเป็นอายุสั้นได้นะครับ ทีนี้หากมีเส้นตัดตรงมาตรงที่เส้นเนี่ยนะ วิ่งมาตัดตรงเส้นที่ชีวิตแต่เป็นงามนะจะตายด้วยอุบัติเหตุ นะถ้ามีเส้นนะถ้ามีเส้นมาตัดขวางตรงเส้นชีวิตที่แต่เป็นง่ามเนี่ยชนออกมาเนี่ยมักจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแต่ เรียกว่าเส้นวิบัติตัดชีวิตนะครับหากวาสนายาวล่ะมีเส้นพวกนี้มาตัดล่ะตัดตรงง่ามเนี่ยไม่ตายแต่มีเกณฑ์เข้าข่ายพิการได้นั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของเส้นชีวิตอายุสั้นนะครับ